หลักหนึ่งหอดหลักหานี่
เนอะอัน
อ่านเลย
51 52 53 54หมดพุ่นล่ะ มันอ่านทางนี้เลย
เลขวิ่งเลขวิ่งนี่อ่านหมดเลย
หมด 0770ก็กับเลข หน้าจุดไอ้ทูบที่ละ
ครับ อันนี้เพิ่นสั่งให้เฮ็ดบ่ครับตา
เขาสร้างอยู่เขาถูกเลขมั้ง
อ๋อ
เขาเฮ็ดให้ คนศรีเกตเขาคนอยู่โคราช เขาถือว่ารู้เฮ็ดบ่ให้ได้เฮ็ดเป็นบ่ ไปไหนก็ฝีมือเก่าว่ะลืม หลวงปู่ เขานั่งตินั่งจังซี่เลยนั่งติอยู่ซั่นเลยหลวงปู่
อืม
จังซี่เฮ็ดจังซั่น
อ๋อหมายถึงว่า ตานี่เป็นคนเฮ็ดปู่แล้วเป็นคนสั่งกันเนาะครับ
กับไปนั่งก่อนของเขาสั่งที
อืม
แต่ตัวนี้เพิ่นเอาไม้ลำดวนนั่น ลำดวนแต่ตัวนี้บ่มีก็เลยขี้คร้านเอาไปเฮ็ด
ซุมื้อหายากครับต้นลำดวน
ครับแต่ก่อนไปตัดอยู่นั่นบ้านไผ่ที่ บ้าน ไผ่พัฒนานะ
ครับ
ผมจะเป็นคนมาตัดเอาประมาณ3-4ต้นขนาดนี้เป็นต้นนึง สั่งเลยให้เขา
เพิ่นได้เลขจากหลวงปู่มั้งครับเนาะ
สงสัยว่า คุณมาบอกว่าเดี๋ยววันนั้นก่อนบอกก่อนว่าสั่น เลยเฮ็ดตั้งแต่เช้า เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกว่า
แสดงว่าเพิ่นสิมาแก้บนมั้งครับนี่
สงสัยว่า อันนั้นเขาเอาไปแล้ว
อ๋อ
เขาถือเขาคนอยู่ ขอนแก่นโอเครัต
เขาบูชาไปบ่ครับ
เขาบูชาเขาเช่าผู้เช่าไว้นี่แหละเอาไว้นี่แหละ ครับแต่เขาบูชาไปแล้ว อะไร ผมมาวานบอกกันตะค่าบัตตะค่า ก็เลยจะให้ใส่ให้2,999
อ๋อถวายกระซ้ำว่าถวาย เท่าไหร่นะครับราคา
2,999 เซนบาท
2,999
ก็เลยพอไปซื้อ ถูกแน่เทียนแน่ แล้วก็ใช้ใจนิดหน่อย เอาไว้ลบปูเนี่ย นี่คนแก่เลย แล้วเราไม่ แอลหมด
2099ไอ้เพิ่นมาไอ้บูชาไว้ด้นหรอบ่ครับตา
เมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานนี่
มาวัน
อ๋อ แสดงว่า ถ้าตีเป็นเลขนี่ก็ต้องเป็นงวดนี่
แล้วจังหวะ เพิ่นมั่นใจเด้เพิ่นจะถูกอีก
อืม
แต่ผมถามเพิ่นผมบอก ลุงเดียวมันหลังกันเพิ่นว่า
อ๋อผู้หญิงผู้ชายครับ
ผมเมียเพิ่น
อ๋อ
ลูกเพิ่นลูกสาวเพิ่นหมู่จักกันเนาะพวกเก๋น้อยพวก พี่น้อง
ครับ
คนอยู่เบอร์บัก
ผมว่าประมาณสิมาเลขที่ว่าเพิ่นบูชาให้ปู่นี่บ่
จ้า ในแอร์โพร์
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
นี่ล่ะมืออื่นทุกค่อยติดกระดาษทุกคน
เอาใส่เป็นกระดาษแทนบ่ครับ
พอขาวไปมาไว้แล้ว
อ๋อ
ก็คันมาไว้ละกระเท้าไป ให้ผมเฮ็ดอยู่สักแก้วไอ้ซี่ละเฮ็ด ปิดตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้บ่ปิด ไปปิดไปหิ้งไปพิ้งไว้สิล่ะไอ้ตัวนึงขึ้นเสาตัวนี้บ่ขึ้น มันออก90
โดนหรือบ่ครับ
โอ้ตั้งแต่เราเป็นเราปูนะเราบ่ทันเป็นหยังหลวงปู่นะ
อ๋อสมัยก่อนนั่นออก90
90เพราะว่า ตัวนี้มันปิดแม่นบ่ อันนี้บ่ปิดเดี๋ยวมันเป็นศูนย์อยู่ ก็เลยมันตี90ถือ แล้วถือ100 กว่าบาท ไปกับเฮยชัยอยู่สังขะ ในแค่พันตี92เอา91 91 90พันตีเอา ผมแล้ว90ก็ถือเพิ่นก็ถือ500ผมถือ100 บาทบ่กล้าซื้อหลายอย่างผิด
<laughs>
เราก็นั่งสินั่งไก่สิผมก็เล้าไม่ไฟสิเราก็นั่งสิจังสิจังสั่นจังสั่น โอ้ยเมื่อก็รถไปหลวงปู่ ใจเย็นไม่ได้ดอก
ผมว่าบ่แม่นสิมาเลขเก่าปู่นี่บ่ครับ
นะเขาเบิ่ง
<laughs>
เลยไปหาคอมันไฟเขาไม่เห็นไอ้เพิ่น แกบนเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นสิเล่าในหยังบ่
เพิ่นสิมามื้อใดครับตา
บ่ท่านผมไม่ได้ถามบ่ได้ถาม
อ๋อ แต่ว่าก็ใกล้ๆเลขออกเลยนะครับเนาะ
สงสัยนี่ล่ะอันนี้มันวันที่ไหน23บ่
23ครับมื้อนี้
นั่นล่ะ
อืม
เบิ่ง
ผมว่าพุ่นล่ะใกล้ๆว่าเพิ่นสิมาเอาโชคอีกเทื่อนึง
ใกล้แล้ว กับเพิ่นมาจากบ้านไทย เขามานี่
อ๋อแสดงว่าเพิ่นก็เป็นคนแถวนี้นะครับ
คนขอนแก่น
อ๋อ
คนลาวขอนแก่น
อืม
ลูกเจรัตผู้แม่น้ำตายล่ะ
อืม
งานน้ำกันล่ะงาน
อืม
น้ำกัน ผมเอาที่เลขทูบที่เลยชุบหน้าทูบนั่นที
อ๋อที่ว่าผมจึงมื้อนั้นบ่
แล้วก็ครับ70เขาโทรมาจากเกต 07มาออก17เอ้าหามนี่
<laughs>
ถ้าผมก็ถือ200 กว่าบาทมั้ง มันซื้อขึ้นสิลงเด้
อ๋อ แม่นครับ
เขามีเงินไอ้เราบ่มีก็ตัดตรงๆเลยเหรอ
อืม งวดนี้ผมว่านี่ต้องท้าลุ้นกับไอ้เพิ่นสิมาถวายว่าวนี่นะ
จ้ะ ก็บัง จะมั่งมาได้บ่ทันหู
อืม ผมว่าเลขเล่านี่ก็เป็นตา เสี่ยงเล่นโชคอยู่
อืม
2099เลขงามอยู่ครับ
อันนั้นประหยัดอยู่ผมมาให้ไว้ขึ้นสูงแล้ววะ
อันนี้
อันนี้ผมเฮ็ด
ตามมาจากไสครับ
เองเองตัวนี้ เฮ็ดเอง เพิ่นจะเอาตัวนี้เลยผมมาให้ว่าเอามาอีกขั้นบ่ลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นลงแล้ว เฮ็ดให้เลยเถอะเพิ่นเลยเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดไว้ตัวนั้นให้ไว้เลยล่ะเพิ่น อุตส่าห์เอาไป บางคนหาว่าเสาเหลืองหรือเสาขาวบอกเพิ่นเอาขาวเพิ่นว่า ถ้าเหลืองมันมีอยู่นี่พัดร้อนท่านไปอยู่
อ๋อ
ว่าท่านไปอยู่
ก็คือใส่ได้ทั้ง ขาวกับเหลืองพร้อม
สองอย่างครับ
อ๋อแล้วแต่สิเฮ็ด
เปลี่ยนเสร็จแต่เฮ็ดแล้วปกติบ่ได้ผู้ชายหยิบได้ให้มันยิงหยิบ ตัวนี้นะตามผมอยู่สระแก้ว
อ๋อ
บ้านน้องน้ำใจ บ้านน้องน้ำใจคนให้คนยิงหยิบผู้ชายหยิบบ่ให้หยิบ แต่พอมันจำเป็น เรา บอกครูบอกเขียวแข็งก็เฮ็ดไปจำไป
หมายถึงว่าหลวงปู่เนี่ยสิเป็นคนสั่งบ่ครับว่าต้องให้ผู้หญิงหยิบอย่างเดียว
ครับ ผู้หญิงก็มาจากหันเด้
อ๋อครับ
นี่ก็มาจากหันหลายคนแล้วก็สั่ง มาจากไหนมาจากบ้าน ห้องบ่
ว่าแต่กระท่อมครับ
ต้องบ่
บ่มีไผอยู่เมื่อกี้ครับ
เราไป บ้านเขามันถูกเอามา
อ๋อครับ ตาบอกว่า ตั้งแต่สมัยตะกี้ตาเคยซื้อ 90
ครับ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 
อืม
409บางต้นนี้มันถึงอะไรนั่นจุดหรือบ่
ยังครับ เดี๋ยวสิเขาจุดมันเนี่ยบังเอิญนี่แหล้วแล้วก็ตาก็บอกรักเลขเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ผมแม่นสิอาจสิมาเลขนี้นะ
ผมไม่ได้บังคับไม่ได้ตั้งค่าเดี๋ยวเราใส่เอง
อืมครับ
หัวใส่ พันใจใหญ่เป็นพันก็ได้เป็นหมื่นก็ได้
ครับ
เพชรอยู่บ้านพันถวายหลวงปู่เป็นหมื่น
อืม
บ้านเฮ็ดอยู่บ้านพัน
แสดงว่าเพิ่นก็สิได้โชคใหญ่นะครับเนาะ
ครับแม่มันตายแล้วเลยแต่ลูก
อืม
ของเจรัตโอ้ยขอรวย ตึกต้องบักสาม ชั้นสองชั้นห้องแถวจนว่าอะไร หลวงปู่ไปเยี่ยวใส่เฮือนพันเด้
อ๋อ
พาไป อยู่ขอนแก่น ไปหาไปเขาไปใส่เหี่ยวเลย
<laughs>
โอ้ยถ้าเป็นดันเมียวเป็นเท่าน้อมได้ดอกเหม็น บ่เหม็น เราบ่ซักได้ ให้ ฉันบ่ซักเด้อลูกมันว่าเอาแต่ปาดเอาแต่หน้าติ เราบ่ซัก พา นอนในแค่เตียงสัก
ครับ เดี๋ยวถ้ารุ่นเลขครับ เพิ่นมาถวายเว้าดีกว่า2099 2แม่นบ่ครับ2099
ครับ 99
หลักหนึ่งหอดหลักหานี่คือ
เนอะอ่าน
อ่านเลย
51 52 53 54หมดพุ่นล่ะ มันอ่านทางนี้เลย
เลขวิ่งเลขวิ่งนี่อ่านหมดเลย
หมด ไม่ว่า
แสดงว่าถ้าซื้อหยังนี่บ่ถือดอกซื้อหยังก็มีแต่เสียเงิน
หมด ครับ แต่เขาจ่ายอยู่จ่ายบาท30
ใจหน่อยนะครับ
ใจหน่อย ใจครึ่ง
แต่ก็ยังพอได้ลุ้น <laughs> ถ้าถึงมายังพอมีแห้งนะ
ครับ
นี่คุณตาเขียนไว้
ซื้อหุ่นเศร้าบ่เขา
มันจะมาเขาคนนี้แหละครับนี่ 2390
เดี๋ยว อืม
2390 29 30
30เลขสามตัว เลขสามตัวครับ เลขสามตัวก็409 990 324ครับ หรือสิมาตัวนี้บ่นี่ อันแดงๆนี่แดงกูมูนี่
มันบ่แน่เลยบ่
<laughs>
มันบ่เคยออกนำนะ
ครับ
ตัวนี้เนาะค่ะ
สิเลยออกบ่
586
เดี๋ยว มาเบิ่งเลขของคุณตาครับ นี่ครับ ข่าวๆครับหลักๆก็จะมี 23 90 29 30 15 35 39 83ครับแล้วก็เลข3ตัวของคุณตาครับ นี่324 990แล้วก็409ครับนี่หน้าแดงๆครับ86ครับนี่886หรือสิมา465 586นะครับแต่มากครับอันนี้ให้เบิ่งเป็นแนวทางครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับผม